สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะที่ติดตามโค้ช Tipzaa นะคะโค้ช Tipzaa พาเทรดทุกวันนั่นเองนะคะใครนะคะที่ได้เทรดได้เข้ามาในห้องที่โค้ช Tipzaa เปิดสอนฟรีนะคะแล้วก็พาเทรดฟรีนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำคัญที่สุดทั้งหมดทั้งมวลก็คือความรู้นั่นเองนะคะใครที่อยากได้กำไรโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาความรู้เลยมาห้องนู้นสัญญาณแม่นห้องนี้สัญญาณแม่นสุดท้ายที่สุดแล้วนะคะ มันไม่มีใครแม่นนะคะอืมสุดท้ายเราต้องรู้เหตุผลว่าเพราะอะไร เพราะอะไรกราฟถึงขึ้นและเพราะอะไรกราฟถึงลงค่ะทุกคน <laughs> แล้วถ้ากราฟขึ้นเราจะต้องทำยังไงและกราฟลงเราจะต้องทำอะไรนะคะ แล้วลงตรงไหนเราถึงจะ confirm ว่ามันจะลงอย่างแน่นอนเออนั่นน่ะเองเนาะก็ในมุมของโค้ชนะคะสำหรับกราฟทองคำนะคะสำหรับกราฟทองคำ time frame ที่เห็นตอนนี้ก็คือ เอช หนึ่ง ค่ะ อืม time frame เอช หนึ่ง ค่ะ โค้ชมองว่าถ้าเกิดว่า กราฟนะคะถ้าเกิดว่ากราฟแบบว่าเบรกเนาะถ้าเบรกข้างบนแล้วยืนเหนือ สองพันหกร้อยหกสิบสาม นะคะหมายถึงว่าเบรกขึ้นไปแล้วยืนเหนือแบบนี้นะคะกราฟก็มีโอกาสขึ้นไปถึง สองพันเจ็ดร้อย เนาะก็คือ high เก่าตรงนี้นะ สองพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ยี่สิบ อะไรตรงเนี้ยนะคะก็มีโอกาสถึงเนาะแล้วถ้าเกิดว่ากราฟเบรกขึ้นไปแล้วยืนตัวนะคะก็สามารถขึ้นไป take high เก่าข้างบนได้เช่นกันนะคะ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด อืมแบบนั้นนะคะแต่ถ้าแต่ถ้ากราฟขึ้นมาก็จริงนะแต่มาก็ไม่ได้พ้นห้าสิบห้าอืมไม่ได้พ้นห้าสิบห้าหรือว่าไม่ได้พ้นห้าสิบอะไรเงี้ยค่ะห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดหรือว่าสี่สิบแปด สี่สิบเก้าต่ำๆแถวเนี้ยชน trend line เส้นเนี้ยค่ะเส้นประสีเหลืองเนี่ยค่ะแล้วปรากฏว่ากลับลงมาด้านเบรกข้างล่างเออเบรกข้างล่างทะลุสองพันหกร้อยยี่สิบ สองพันหกร้อยสิบสอง retest กลับมาก็อ่อยๆ เนาะแน่นอนเลยกราฟจะต้องลงไป take ที่ low เก่าเนาะ take ที่ low เก่าราคาสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่สองพันห้าร้อยสามสิบห้าสามสิบหกเออแบบนั้นเลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าทะลุราคาเหล่านี้ลงมาล่ะ ถึงสองพันห้าร้อยสิบแปดสิบเก้ายี่สิบแล้วขากลับ retest อ่อยๆนะคะ ขึ้นไม่ไหวจาก channel นี้ ลงต่อนะคะอ่าลงต่อนะ อืม ลงต่อไปที่ใด ก็ลงต่อไปที่ low เก่าหรือว่า trend line เก่านะคะ ก็ประมาณสองสี่เลยนะสองสี่สี่ศูนย์สองสี่สี่สี่อะไรประมาณนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้กราฟเขาเลือกทิศทาง และเราก็สามารถที่จะถือยาวได้ถ้าเราจะถือนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากราฟยังไม่เลือกทิศทางเทรดยังไงดีล่ะคะโค้ชก็ในเมื่อกราฟมันวิ่งอยู่แค่โซนเนี้ยหกสิบสามห้าสิบห้าอ่ายี่สิบสิบสองเราสามารถเล่นอะไรได้บ้างคะในระยะสั้น ระยะสั้นเราเล่นได้ทั้ง buy ทั้ง sell เลยค่ะ เพราะว่าเก็บกำไรได้ใช่ไหมถ้ามันขึ้นมาไม่ผ่านห้าสิบสี่ห้าสิบเอ็ดนะคะ หรือสี่สิบห้าสิบ sell ลงมา sell ลงมาตรงนี้ตั้งสามพันจุดนะ ได้กำไรนะคะ ลงมาถึงยี่สิบเนี่ยยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย ตั้งสามพันจุดนะนะคะ เออสามพันจุดก็ได้กำไรอยู่นะ แล้วถ้าลงมาแล้วไม่ผ่านไม่ผ่านยี่สิบยี่สิบเอ็ดทำไงคะ buy ขึ้นไปไหม buy ขึ้นไปไปถึง เอ่อห้าสิบห้าหกสิบสามก็สามอีกสามพันจุดนะ นี่เราเก็บกำไรได้หกพันจุดแล้ว ในขณะที่กราฟยังไม่ไปไหนเลย ใช่ไหมกราฟยังยงอยู่อยู่ที่เดิมอะไรแบบนี้เนาะขึ้นลงสารวันขึ้นลงอ่ะขึ้นไปจัด sell ลงมานะคะ ถ้าไม่ผ่านนะอ่ะลงมาจัด buy ขึ้นไปเงี้ยถ้าไม่ผ่านข้างล่าง มันแค่นี้เลยค่ะ แล้วแต่เขาจะซอยไปไหน ใช่ไหมเนี่ยจะซอยขึ้นลงขึ้นลงจะซอยออกข้างไปยาวเท่าไหร่ก็ไม่รู้ นอกจากเราจะ confirm ทิศทางก็ต่อเมื่อเขาเบรกนะเขาเบรกราคานี้แล้วเบรกราคานี้แล้วเบรกหกสิบสามห้าสิบห้าขึ้นไปแล้ว ยืนตัว โอเค อันนั้นเราก็ follow buy ยาวไปนะคะ หรือเขาจะเบรกเอ่อสองพันหกร้อยยี่สิบถึงสิบสองลงมา อ่า retest กลับขึ้นมาอ่อยๆเราก็ sell ยาวมา จนถึง low เก่านี้ แบบนี้เลยค่ะ วิธีการเข้าออเดอร์นะ ก็อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเนาะในรายละเอียดมันก็มีเยอะใครที่อยากจะรู้เรื่องการเทรดแบบจริงจัง แบบไม่ต้องเสียค่าคอร์สนะคะ ก็ลอง add ไลน์เข้ามาทักทาย say hello กันดูนะคะ ว่าจะเข้าห้องได้ตอนไหนอะไรยังไงแบบไหนนะคะ ก็ยินดีที่จะแบ่งปันข้อมูลนะ ความรู้คือประตูสู่ความสำเร็จค่ะนะคะ เราจะสำเร็จไม่ได้เลย ถ้าเราไม่รู้นะคะ และถ้าใครที่ยื่นความสำเร็จให้เราโดยที่เราไม่รู้เหตุผล อันนั้นเป็นความสำเร็จที่จอมปลอมนะคะ ซึ่งอนาคตมันไม่ยืนยาวแน่นอนค่ะ โค้ชอาจจะไปช้านะคะ อาจจะดูสอนนั่นนี่โน่น แต่อยู่กับความจริงดีที่สุดนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันวันจันทร์หนึ่งทุ่มตรงนะคะ โค้ชเปิดห้องหนึ่งทุ่มตรงเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ